สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ Business Blueprint สูตรลับผู้สร้างสรรค์ครับ และในวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษครับผม เจ้าของแบรนด์รองเท้า As Above นะครับ และวันนี้คุณแอนเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์ จากการสร้างแบรนด์ตั้งแต่ศูนย์ครับจนถึงทุกวันนี้แบรนด์ As Above เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นครับผม สวัสดีครับคุณแอนครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้
วันนี้เหรอคะก็วันหยุดเนาะก็ชิลๆนิดนึง
อืม
แต่ก็ด้วยความว่าเราทำเป็นคนแบบ business woman เราก็ทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าวันหยุดก็ยังทำงานใช่ไหมครับวันนี้
ถูกต้องค่ะ <chuckles>
<laughs> คุณแอนครับคำถามเริ่มแรกเลยนะครับ อยากจะถามคุณแอนว่าแรงบันดาลใจของการสร้างแบรนด์เนี้ยคืออะไรครับ
ต้องเท้าความไปเลยว่าแอนเป็นคนที่ทำงานตั้งแต่อายุ สิบห้า ค่ะ โชคดีที่รู้ตัวเองไว ตอนแรกอยากจะเป็นหมอแบบหมอ skin อะไรเงี้ย แต่เราเริ่มมารู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเป็นหมอเนี่ย กว่าเราจะเรียนจบ กว่าเราจะแบบมาหาเงินได้ มันใช้เวลานาน เราก็เลยพุ่งไปเลยว่าเราจะทำ business ใช่ไหม คอนเซ็ปต์ของแอนคือเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้
อืม
เราก็มานั่ง list ดูเลยว่าอะไรบ้างที่เราหมดเงินไปเยอะ ซึ่งสมัยนั้นตอนเราเรียนอยู่ มันก็เห็นง่ายๆเลยว่าสิ่งที่เราหมดไปเยอะที่สุดก็คือสินค้าแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้ามันก็เป็นธรรมดาของผู้หญิง แต่ณวันนั้นนะคือแอนคิดว่าเสื้อผ้าคนทำเยอะมากๆเลย แต่ว่ารองเท้าอ่ะมันยังแบบมันยังไม่ได้มีคนทำเยอะขนาดนั้น เราอาจจะไปแบบแบ่ง market share กับเขาแบบได้ง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราจะขึ้นไปเป็น top of mind นะตอนนั้นนะมันก็ยังมีจุดที่เราเข้าไปได้ ก็เลยเริ่มจากรองเท้า แล้วก็ตอนนั้นเราถ่ายรายการพอดีก็มีพี่สไตลิสต์เขาทำโรงงานเกี่ยวกับหนังอยู่
อืม
เราก็เลยขอคำปรึกษาเขาเลย
ครับ
มันก็เลยง่ายขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้คอนเซปต์ของการเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้เนี่ย อันเนี้ยคุณแอนได้มาจากไหน
สมมติว่าเราไปทำในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย เราไม่รู้ insight อะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะยากมากๆ แต่พอเราเอาสิ่งที่เราอะซื้อเป็นประจำช้อปปิ้งเป็นประจำเราจะรู้เลยว่าถ้าอันเนี้ยเราซื้อมันก็ต้องมีคนที่เขาอยากซื้อเหมือนเราสิ งั้น insight ของเรื่องนี้มันคืออะไร เราก็จะมี passion กับมันแล้วก็เริ่มมันได้ง่ายที่สุดค่ะ
ทุกคนครับต้องบอกเลยนะครับว่าคอนเซปต์ของการเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้เนี่ยพอรู้สึกว่าทุกคนสามารถ adapt มาใช้ได้ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมีความชอบที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วความชอบของเราเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นธุรกิจได้แต่เราอาจจะยังไม่รู้ว่าทำยังไงถูกไหมครับ
ถูกต้อง อืม ใช่เลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณแอนสามารถแชร์ได้ไหมครับว่าคุณแอนเนี่ยใช้วิธีการอย่างไรบ้างที่ทำให้ไอเดียทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเริ่มขึ้นมาได้ครับ
พอเรารู้เราก็พุ่งเป้าไปเลยว่าเราอยากจะทำแบรนด์รองเท้าใช่ไหมคะ ในวันที่เราไม่รู้อ่ะแอนคิดว่าสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือ ยิ่งเราไม่รู้เราต้องยิ่งถามให้มาก ตอนนั้นน่ะสิ่งที่แอนแบบว่าทำเยอะที่สุดเลยคืออ่ะพอเรารู้ว่าพี่ที่เป็นสไตลิสต์เขาทำเกี่ยวกับหนังอยู่ เราก็ขอความรู้เขาเลยให้เขาช่วยเหลือให้เขาแบบนู่นนี่นั่นเราก็เริ่มไปหาต่อแล้วว่ามีใครบ้างรอบๆตัวเราที่เขามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหนัง เราก็ไปขอคำแนะนำจากเขาเลยเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆเออแล้วแอนก็ค่อยๆเก็บสะสมประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะมาเรื่อยๆจนแบบว่าเออมันค่อยๆแบบว่าทำเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแน่นอนว่าแรกๆมันผิดๆถูกๆอยู่แล้วแอนก็มีแบบรับมาขายบ้างผสมกับการแบบเลือกหนังเราก็ยังเลือกไม่เป็นเนาะมันก็ต้องแบบว่าถามให้เยอะที่สุด
จริงๆยิ่งรู้ให้มากเนี่ยอันเนี้ยเป็นอะไรที่ พอรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีมากๆ แล้วอย่างเงี้ยในมุมของของแอนละกัน ถ้าเราเป็นคนที่ขี้อายแล้วเราไม่รู้จักคนเยอะ เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงหรือว่าย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่แล้วตอนนี้พอเริ่มทำโรงงานเนี่ยเหมือนกันเลยคือไม่มีโน้ตฮาวต้องมาลองผิดลองถูกกัน แต่ทุกวันนี้จริงๆแล้วโลกมันทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าในมุมแอนแอนรู้สึกว่ามันมีข้อดีข้อเสีย แล้วก็เออมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันสมัยก่อน เราจะรู้สึกว่ามันหาข้อมูลยากใช่ไหม
ใช่
แต่คนก็เข้ามาในตลาดยากเหมือนกันแต่สมัยนี้พอมันหาง่ายอ่ะ
ยาก อ่า
คนก็เข้ามาง่ายนั่นหมายความว่าแอนมองว่าเราเองอะหยุดพัฒนาไม่ได้เลยสักวันเดียว เพราะว่าทุกคนพร้อมที่จะแบบว่าวิ่งนำเราตลอดเวลา
ตลาดรองเท้าเนี่ยเป็นตลาดที่ค่อนข้างกว้างมากๆอยู่แล้ว มันมีทั้งคนขายถูกขายแพง หรือแม้แต่ในห้างเราเห็นเนี่ยเคาน์เตอร์ที่เขาขายรองเท้าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆแอนสามารถแชร์ประสบการณ์ ความท้าทายได้ไหมว่า ตลอดการเดินทางตรงนี้เนี่ยเจอประสบการณ์ความท้าทายอะไรบ้างแล้วแอนแก้ไขปัญหายังไงบ้าง
อืมจริงๆอ่ะตลอดการเดินทางคือ As Above ปีนี้เข้าปีที่สิบใช่ไหมคะ มันมีตลอด ซึ่งแต่ละปีมันก็จะแตกต่างกันไป แต่เรื่องที่จำได้ขึ้นใจเลยคือเรื่องของเอ่อพอเราทำแบรนด์เนาะเรามองว่าตอนนั้นเราเป็นไทยดีไซเนอร์ที่เป็นแบรนด์ ไอ จี ใช่ไหมคะ แล้วอยู่ๆก็มีแบรนด์ที่เป็นแบบขายส่งอ่ะเขาก็มาก๊อปปี้รองเท้าเราซึ่งตอนนั้นเราเด็กมากคือแอนน่าจะอยู่ประมาณปีสามเราไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน
โอ้โห
มันมันเป็นช่วงเวลาที่แบรนด์เรากำลัง peak ขึ้นมาพอดีแล้วเขาก็มาก๊อปปี้เรา
อือฮึครับผม
แล้วเขาก็เอาไปขายตัดราคา ตอนนั้นน่ะแอนขายที่หกร้อยเก้าสิบเขาขายที่ประมาณสองร้อย
สามเท่าเลยนะราคาที่มันถูกกว่าแบบราคามันฮวบลงมาสามเท่าเลย
สามเท่า ใช่ แล้วก็ไม่พอแค่นั้น คือเขาเอารูปที่เราไปถ่ายแบบ แล้วก็มีหน้าแอนด้วยนะ เท้าแอนนะ เอาไปส่งให้ตัวแทนส่งในแชทในกลุ่มของเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ซึ่งต้องขอบคุณมากเพราะว่าลูกค้าเป็นคนส่งมาให้เราดู ตอนนั้นน่ะ คือพอมันเป็นครั้งแรกที่แอนเจอ แอนก็ตกใจแบบตกใจมากจริงๆ แล้วก็เลยแบบไปหาข้อมูล ไปยืนดูหน้าร้านเขา ไปยืนดูสยามไปอะไรอย่างเงี้ย ที่เขารับรองเท้าไปขายเนาะ แล้วเราก็ร้องไห้ทำอะไรไม่ถูกเลย เราก็เลยตัดสินใจว่า
ครับผม
เราอะไปแจ้งความดีกว่า
อ่า
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์เนาะแต่จริงๆแล้วอันเนี้ยแบบเป็นเป็นข้อมูลให้ทุกคนเผื่อไว้แล้วกันว่าจริงๆแล้วอะเอ่อถ้าเกิดสมมติว่าเราอะจะไปฟ้องในเรื่องแบบว่าเขาก๊อปปี้เราตรงๆอะอันเนี้ยถ้าเราไม่ได้จดเอาไว้อะจดลิขสิทธิ์เอาไว้มันอาจจะยาก
ถูกต้อง
มันจะต้องมานั่งเท้าความกันเลยว่าใครเป็นคนผลิตก่อนเราเสียหายไปเท่าไหร่ตีเป็นมูลค่ามูลค่ายังไง แต่วันนั้นนะแอนเลยเอาแค่เรื่องว่าเขาเอารูปของเรา
ไปใช้
ไปใช้ทั้งหมดหกรูป ซึ่งถ้าตามกฎหมายนะมันก็จะโดนรูปประมาณละ ห้าหมื่น บาท วันนั้นนะพอเรารู้ว่ามันโดนก๊อปปี้เปลี่ยน mindset ใหม่เลยว่าจากที่ยืนร้องไห้เรามองว่าเฮ้ยแสดงว่าเราอะทำออกมาแล้วมันดี เขาถึงอยากเหมือนเรา แสดงว่าจุดที่เราตั้งใจทำมามันมีคนเห็นแล้วนะ
อ่าถูกต้องครับ
มันมีคนที่เขาอยากจะเหมือนเรา วันนั้นสิ่งที่แอนคิดเลยคือว่าไม่เป็นไร ต่อให้เขาจะก๊อปอีกสิบรุ่นน่ะ แต่ว่าเขาไม่สามารถก๊อปหนึ่งสมองและสองมือของแอนได้ นั่นหมายความว่าเราเดินนำเขาอยู่ตลอดเวลา หลังจากนั้นสิ่งที่แอนให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของการทำ branding เพราะว่าต่อให้เขาจะก๊อปยังไงอะค่ะ แต่ถ้า branding เราดีอะคนเขาจะอยากซื้อตัวที่เป็น original ต่อให้ราคาเท่าไหร่อะเขาก็รู้สึกว่าซื้อของแท้มันดีกว่า แต่เมื่อไหร่ที่ branding เราไม่ดีทำไม่ถึงแล้วมันไม่ชัดเจน เขาก็จะรู้สึกว่าซื้อของก๊อปปี้ก็ได้นี่ ไม่ได้ต่างกันมาก
อาถูกต้องถูกต้องทุกคนครับจริงๆแล้วเนี่ยจากเรื่องของคุณแอนเนี่ยครับมันให้ประโยชน์มากๆนะจริงๆแล้วคือการลงพื้นที่ซึ่งจริงๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าทำธุรกิจเนี่ยเราใช้ ChatGPT เราสามารถหาข้อมูลออนไลน์ได้แต่การที่เราจะทำธุรกิจเราต้องมีความเข้าใจในเรื่องของธุรกิจก่อนถูกไหมคุณแอน
ใช่ค่ะ
การที่เราลองลงพื้นที่ไปดูการทำมาหากินการที่เขาขายจริงๆเนี่ยเราก็ดูว่าลูกค้า traffic เขาเป็นยังไงบ้างอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในองค์ประกอบที่สามารถทำให้เราเนี่ยตัดสินใจในการเริ่มทำธุรกิจนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
พูดถึงเรื่อง branding ดีกว่าครับอะไรคือจุดเด่นของแบรนด์ As Above ครับ
ตั้งแต่ day one As Above ไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่ว่าเเราก็มีการ rebrand ไปแล้วรอบหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่มันมีมาตั้งแต่ตั้งแต่แรก ๆ เลยนะคะ ที่มันชัดมาก ๆ เลยคือการที่เรามี accessory อยู่ในตัวรองเท้า
Accessory บนรองเท้าอ๋อ
ใช่คือรุ่นที่คนรู้จัก As Above เลยเมื่อสมัยก่อนจะเป็นเรามี accessory ที่มันเป็นโซ่อะค่ะ
อาครับผม
แล้วเราก็จะ detail กับมันมาก มันไม่ใช่ว่าเป็นโซ่ทรงไหนก็ได้
โซ่ทั่วไปใช่ไหม
แต่มันจะต้องเป็นโซ่ที่สีแบบเหมือนแบบสีแบบลมควันนิดนึง แล้วก็shape มันจะต้องแบบว่าเป็นเหลี่ยมตรงมุมขอบอะไรเงี้ยที่มันจะแฝงความเป็นแบบ detail เล็กๆ น้อยๆ เข้าไป เราก็เคยลอง test นะคะ ด้วยการที่ทำแบบเรียบๆเลย plain plain minimal มากๆ
อือฮึครับ
ปรากฏว่าไม่ใช่แบบสิ่งที่ลูกค้าเราต้องการจริง
อา
ๆ ลูกค้าเราต้องการคือณวันนี้เราสามารถเอ่อ define ลูกค้าเราได้เลยว่า ภาพจะต้องเป็นคนประมาณไหน character ยังไงเราสามารถชี้ได้เลย เพราะฉะนั้นนะพอเรารู้จักลูกค้าเรามากขึ้นนี่มันคือส่วนหนึ่งของการทำ branding อะค่ะ เรารู้จักลูกค้าเรารู้ว่า persona เป็นยังไง เราก็จะรู้ว่าในแต่ละวันน่ะเขาอยากใส่รองเท้าแบบไหน เขาอยากแต่งตัวแบบไหน คนที่จะเลือกซื้อ As Above เนี่ยมันไม่ใช่คนที่แบบโอ้โหมินิมอลแบบมากๆไม่ใช่มูจิ
ซื้ออะไรก็ได้ถูกไหม
จะเป็นคนที่choosy หน่อยๆ ภาพมันคือหวานไหม หวานแต่ไม่ได้หวานจนรู้สึกว่าหุ้ยคุณหนูคุณหนูมันจะมีความแบบว่าติด glam หน่อยๆใช่ค่ะ
อะไรคือตัวจุดประกายที่ทำให้เราเปลี่ยนจากร้านออนไลน์กลายเป็นออฟไลน์แล้วมีสาขามีบูธอยู่ในห้างครับ
ก็หลังจากที่ rebrand เนี่ยแหละค่ะ แอนเซตไว้ตั้งแต่ day one ที่ rebrand เลยว่าเราไม่ได้อยากเป็นแบรนด์ ไอ จี เราอยากเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่ชาวต่างชาติมาเมืองไทย
โอ้
แล้วแบบว่าเหมือนเป็น destination ที่เขาเอ้ยอยากจะมาช้อปปิ้งอยากจะมาดู
อือฮึๆ
จริงๆ มันอาจจะเป็นเรื่องของการ manifest ก็ได้นะ ว่าเราอ่ะเห็นภาพ แอนมองภาพไว้เลยว่าที่แรกสาขาแรก จะต้องเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เท่านั้น
เพราะอะไรคุณแอน
เพราะว่าจากการที่เรา research มาแล้ว เรารู้จักลูกค้าเราเนาะเรารู้ว่าลูกค้าเราอยู่ที่ไหนทำอะไร เรารู้สึกว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นสาวที่ทำงานอยู่ในเมือง เพราะฉะนั้นน่ะเซ็นทรัลเวิลด์เป็น center มากๆ แล้วเราอยากได้ target ใหม่ก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นต่างชาติ เราก็ไปคือแอนไปยืนดูมาแล้วอะค่ะ ไปยืนดูมาแบบหลายวันมากๆว่า มีใครที่เดินบ้าง
ก็คือการลงพื้นที่เอง
ถูกต้อง
โอ้โฮ
คือก็ไปเดินดูมาเลย แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละ ถ้าเราไปลองลงที่เซ็นทรัลเวิลด์ดู มันก็อาจจะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ตามที่เราต้องการ แล้วก็ทำให้ branding เราชัดขึ้นไปอีก ลูกค้าคนไทย ลูกค้าเดิม หรือว่าลูกค้าใหม่ที่ยังไม่ได้กล้าตัดสินใจซื้อรองเท้าเรา เขาก็ได้เห็นรองเท้าของเราแบบมากขึ้น
คือพอรู้สึกว่าอันนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมาก เรามักจะได้ยินหลาย ๆ คนพูดว่าให้เริ่มการทำธุรกิจจากการแก้ปัญหาของคนอื่นก่อน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอรู้สึกว่าเราเริ่มทำธุรกิจจากการแก้ไขปัญหาของตัวเองก่อน คุณได้มีความคิดเห็นยังไงบ้างดีกว่ากับคำว่าให้เริ่มทำธุรกิจจากการแก้ไขปัญหาจากตัวเอง กับแก้ไขปัญหาของผู้อื่นเนี่ย
ถ้าใน moment นะ คือแอนรู้สึกว่าด้วยความว่าคอนเซปต์ในการเริ่มธุรกิจของแอนนะมันคือจากเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้ แน่นอนว่ามันเริ่มจาก
ตัวเองก่อนอ่าครับ
ตัวเองจุดเล็กๆของเราเอง จริงๆแล้วตอนนี้คอนเซปต์ของ As Above เลยอะค่ะ เราทำมาเพื่อให้เป็นตัวเลือกสำหรับสาวๆตัวเล็ก เพราะว่าเรามีแฮชแท็กว่าสูงได้ไม่ต้องเขย่ง
สูงได้ไม่ต้องเขย่ง
อ่าใช่ จริงๆแล้วมันก็เกิดจาก pain point ของเราที่เราเป็นสาวตัวเล็กสูง
ตัวเล็ก <laughs> ครับ
ร้อยหกสิบ แล้วเราอยากจะใส่รองเท้าที่มันเพิ่มความสูง แต่ปกติแล้วอะเราจะเจอปัญหาว่าถ้ามันใส่สูงมาก หรือว่ามัน slope มากเกินไปอะค่ะ เราจะเกร็งน่อง เราจะเดินได้ไม่นาน
ใส่ไม่สบาย
ถูกต้อง แอนก็เลยไปนั่ง research แล้วก็เห็นว่าสาวๆหลายคนน่ะมีปัญหาเรื่องแบบนี้จริงๆ มันก็คือเริ่มจากตัวเรา แล้วเราก็ไปแก้ปัญหาให้คนอื่นได้เหมือนกัน
ไปแก้ปัญหาของคนอื่นต่ออ่า ครับ บางครั้งการที่เราอ่านเยอะฟังเยอะเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราต้องเลือก แต่จริงๆในความเป็นจริงแล้วในการทำธุรกิจเราสามารถเลือกที่จะแก้ไขปัญหาตัวเองก่อน
อืม
แล้วก็ไปแก้ไขปัญหาคนอื่นได้เช่นกันถูกไหมคุณแอน
อืม
โอ้จริงๆอันนี้ดีนะ
ใช่ค่ะ
คุณแอนอยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคนที่กำลังอยากจะเริ่มต้นในอุตสาหกรรมนี้ดีกว่า
คงอยากจะแชร์คติตัวเองอีกแบบคือแอนก็จะแชร์เรื่องนี้บ่อยมากเลยเคยรู้สึกว่าเอ่อในวันที่แอนน่ะตอนนั้นแอนเป็นเด็กใช่ไหมคะแล้วแอนมาได้จนถึงทุกวันเนี้ยมันเกิดจากการที่ว่าพอเราเป็นเด็กเรากล้าเริ่มเราเรามีไฟแบบเยอะมากๆเลยค่ะแอนจะใช้คอนเซปต์ว่าเริ่มก่อนล้มก่อนลุกก่อนแล้วก็สำเร็จก่อนเพราะฉะนั้นแอนก็เลยอยากจะแชร์ว่าณวันนี้ที่เรายังมีแรงที่จะทำถ้าคิดแล้วอะเริ่มทำเลยอย่างที่บอกเริ่มก่อนล้มก่อนลุกก่อนสำเร็จก่อน ถ้าใครหลายๆคนเคยฟังเนาะจะบอกว่าสมมติว่าถ้าเราทำธุรกิจไปสิบอันมันมันเจ๊งไปสักห้าอันแล้วอะต้องดีใจแล้วนะเพราะว่าอีกห้าอันมันใกล้แล้วเออมันมันมันมีโอกาสแล้วเพราะว่าเราอาจจะต้องเจ๊งสักสิบถึงจะเจอหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มันมีโอกาสแล้ว พูดง่ายๆคือการทำธุรกิจมันคือการลอง มันคือการเสี่ยง แต่ในการลองกับการเสี่ยงเนี่ยมันคือการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราเคยล้มมาก่อนถูกไหมคุณนั้น
ใช่มันต้องล้มมาเยอะมากๆคือแต่ก่อนอะเวลาเจอปัญหานิดนึงก็ร้องไห้แล้ว
เป็นทุกคนเพราะว่าเป็นทุกคนนะเนี้ย
เป็น เออแต่เดี๋ยวนี้ เฉยๆแล้ว
ไม่ลองละ
เรามองปัญหาเป็นเป็นงาน เป็นเรื่องที่เราต้องแก้ไปในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆแล้วเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันมีมันมีทุกวันมันมีในทุกธุรกิจอะหลายๆคนคิดว่าการทำธุรกิจพอสักพักหนึ่งมันจะราบรื่นแต่ในการทำจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าอย่างพอเองทำโรงงานเนี่ยแบบแปดปีแล้วนะ ทุกวันเนี่ยต้องมานั่งแก้ปัญหาทุกวันพอรู้สึกว่าการที่เราทำธุรกิจแล้วเจอปัญหามันคือการเรียนรู้มันคือแบบหินก้อนหนึ่งที่ต้องแบบผ่านไปให้ได้ถ้าเราล้มเนี่ยเราก็แค่เรียนรู้ว่าอ่ะเราจะกระโดดข้ามมันยังไงถูกไหม
ใช่
อ่า
ในการทำธุรกิจไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด เราไม่ได้เก่งกว่าใคร แล้วก็ไม่ได้มีใครเก่งกว่าเรา ถามว่าวันนี้น้องๆที่เด็กกว่าแอนน่ะ โอ้หลายๆคนคือเก่งกว่าเราเยอะมาก ไปได้ไกลกว่าเราเยอะมาก สิ่งหนึ่งที่แอนรู้สึกว่า เฮ้ย เราเรามีมากกว่าคือเรื่องของประสบการณ์ แอนอาจจะไม่ได้แบบประสบการณ์เยอะเท่าพี่ๆหลายๆคนอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็มองว่าเรามีประสบการณ์เราเรียนรู้มามาประมาณแบบสิบปีสิบเอ็ดปีแล้ว แน่นอนมันมีเรื่องที่เราก็ยังไม่รู้ และเรื่องที่เรารู้มากกว่า แต่เราก็อยากจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เหมือนเราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พัฒนาในทุกๆวันอะไรเงี้ย แอนเชื่อว่านี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น key success ของคนที่เขาแบบประสบความสำเร็จก็ได้
สำหรับคุณแอนเนี่ยการสร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาให้มันประสบความสำเร็จทุกวันนี้ได้เนี่ยมันคือการเริ่มตั้งแต่ที่เราเนี่ยมาเข้าใจแก้ไขปัญหาตัวเองก่อนแล้วก็แก้ไขปัญหาของผู้อื่นหลังจากที่เราเข้าใจตลาดแล้วเนี่ยเราก็ต้องลองคือเราไม่ลองเราไม่รู้
ถูกต้อง
แต่พอเราลองแล้วเนี่ยมันคือการเก็บ Data ละการที่เราเข้าใจว่าลูกค้าเราเป็นใครต้องการอะไรซื้ออะไรบ้างถูกไหมคุณแอนแล้วสุดท้ายเนี่ยพอรู้สึกว่าสิ่งที่พอได้จากคุณแอนในวันนี้คือการที่เราไม่
ใช่
give up ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาที่เจอคือการทำธุรกิจจากเด็กผู้หญิงอายุยี่สิบต้นๆน่ะใช่ป่ะ
ตอนนั้นสิบเก้า
สิบเก้าทุกคนจากการทำธุรกิจอายุสิบเก้าเนี่ยเราสามารถที่จะก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองอ่ะการที่เรากล้าที่จะเริ่มพอรู้สึกว่าแค่เรากล้าที่จะเริ่มอ่ะมันคือ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของความสำเร็จแล้วอะเคสของแอนเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เราเห็นเลยว่าจริงๆแล้วแค่เรากล้าที่จะทำทุกวันนี้พออะไรที่มันง่ายขึ้นอ่ะเรามักจะยอมแพ้ง่ายคือรู้สึกว่าถ้าเจอปัญหาเราก็ยอมแพ้แล้วเราก็จะมานั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นบ้างใช่ไหมแต่พอรู้สึกว่าของแอนเนี่ย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้เลยอะมี vision ละว่าเราจะไปถึงตรงไหนบ้างเพราะฉะนั้นพอรู้สึกว่าการที่เรามี
ค่ะ
vision ที่ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยมันจะสามารถเป็นแรงผลักดันให้เราเนี่ยไปถึงความสำเร็จของเราได้เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของแอนเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถพอเชื่อว่าสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนได้นะวันนี้นะเราก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่มาแบ่งปันสูตรลับสู่ความสำเร็จให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็รับฟังกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับทุกคนนะครับที่มีความฝันหรือว่าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะครับผมอยากจะให้ทุกคนรู้นะครับว่าทุกความฝันที่ยิ่งใหญ่เนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆเสมอถูกไหมครับ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครที่มีความฝันแล้วอยากจะให้ก้าวเท้าเริ่มต้นเดินตามความฝันของทุกคนนะครับและสูตรลับผู้สร้างสรรค์ในเทปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไว้นะครับ